สวัสดีค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exercise อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ก้าวเข้าสู่วันที่หกของการเอาชีวิตรอด สามร้อยหกสิบห้า วัน in Minecraft แล้วนะคะ อ่ะ สวัสดีน้องกีตาร์
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผม ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
โอเคแล้วก็จะมา เราก็จะมาชี้แจงกันนิดนึงนะ ก็คือว่าเราใช้เวลาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดเป็นเวลาสามวัน อ่าตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นวันที่หกแล้ว
ในโลก Minecraft ใช่
ว่าไงนะ
ใน Minecraft ใน Minecraft สามวันใน Minecraft ก็ประมาณ รู้นานอยู่นะ
ใช่ใช่สามวันใน Minecraft นะ มันไม่ใช่สามวันในโลกจริงนะ
โอ้ถ้าสามวันในโลกนี้ก็คงแบบ เคลียร์จากตัวสูงไปถึงหนึ่งหมื่นได้แล้วล่ะ
เออ
เค
เราจะทำพื้นที่ตรงเนี้ย
ให้
เราจะทำพื้นที่ตรงเนี้ยให้มันเป็นแบบพื้นที่ส่วนกลางนะคะทุกคน
ใช่
Wow!
จะเป็นแบบ อ่า ส่วนอะไรนะ อ่า สาธารณะเออ แบบทุกคนสามารถหยิบ
เออทำเป็นแบบพื้นที่ส่วนกลางอะไรเงี้ย
ใช่แล้ว ซึ่งในอนาคตเราก็จะมีแผนแบบว่าออกไปสร้างบ้านใครบ้านมันเนาะถูกไหมแต่คงไม่สร้างเมืองหรอกมั้ง
ใช่ ใช่แต่เรา เออ
ใช่ไหม
ก็คงไม่ไปไกลมากจากตรงนี้หรอกเนาะ ก็คงอยู่บริเวณนี้แหละ
ใช่ครับ แถวนี้ก็แบบมีไบโอมเกือบครบเลยนะเมื่อกี้แบบแค่แบบไปโซนมาอยู่แบบมี
เออ
swampland มี taiga เอ giant taiga แล้วก็มีอา อะไรวะลืมไปละ snowman ไอ snow
มี เออ
ทุ่งหญ้าแผ่นด้วย
แล้วก็มีเบิร์ดอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วก็มีทุ่งหญ้าแผ่นแล้วก็มี dark oak ขาดอยู่
แล้วก็มีหมู่บ้าน มีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ด้วย
ใช่ก็ขาดอยู่อ่า savanna ใช่ไหมแล้วก็ jungle
อือฮึ
ประมาณนี้
ใช่
แล้วก็ทะเลทรายซึ่งทะเลทรายมีความสำคัญกับเรามากไหมมากก็มันมีทราย
ไม่ บอกเลยว่าพี่อะไม่ค่อยชอบเลยนะทะเลทรายอะ
ไม่เรามันมีทรายไงนี่ไงเออก่อนเหรอที่เราขุดมาได้โคตรเยอะเลย
พี่รำคาญทรายถล่มอะ
อ๋อ ไม่มันจะมีแบบเทคนิคในการขุดทรายอยู่ก็คือเอาคอต ไปวางไว้แล้วก็ใส่ทรายเข้าไป อ้าวเราไม่ใช่ถังน้ำเหรอ
อ๋อ แป๊บนึงลืมแป๊บนึงหนึ่งสองสามสี่จะกะระยะเฉย
มาดิ อ๋อ เราก็วางไว้ก่อนเลย เราได้ achievement ก่อนเรามา
ๆ <laughs> ให้ถูกแล้ววะเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
โอเค
ฮัลโหลดูนี่สิพี่ทราย
ได้ยิน
พี่ทรายดูนี่สิมันคือดอกไม้มันคือมายากลของ
ไหน
Minecraft ยังไงล่ะ
Wow!
My God
ไหนอะ
นี่ไงไม่เห็นเหรอ
ไอ้บ้าเอ้ย ตัดไม่หมด
เออนะ
หรือว่ามันมันขึ้นมาเองหรือยังไง
มันมันน่าจะอยู่นานแล้วล่ะ
อ๋อ
ไอ้เรามี sugar cane นี่
ไม่ใช่เอามาปลูกริมแม่น้ำดิ อยู่ในกล่องอ่ะ
ใช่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  ตอนนี้อาหารเราโคตรมีจำกัดเลยนะฮะทุกคน
เออ
ใช่เราต้องแบบ วิ่งให้มากไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันสำปะหลังอยู่อันหนึ่งอ่ะพี่เหลือเอาไว้
อ่า
ตรงนู้นอ่ะ
มันสำปะหลังมีละเอามาละมาละ
อ่าเจอปะ
เจอละเจอละ ปลูกเลยนะ นี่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 
ได้เอ้ยปลูกปลูกคนละแปลงปลูกคนละแปลง
นี่นี่ อ่าแปลงไหนครับทำไหมฮะทำเลย
โอเค เออแต่พี่คะพี่ทำปุ๋ยก่อน
อันนี้จริง
ถามว่า
เอางั้นเลยเหรอทำปุ๋ยเลยเหรอ
ฮะ อ่าเอาไว้เอาแบบทำครับพี่ทำปุ๋ยไว้เฉยๆชอบวางไว้เวลาอะไรที่มันเป็นขยะอะบางทีเราก็เอาขยะมาใส่ได้นะบางทีอะ
อ๋อ อยากได้สลัดมากเลย ทำไมเราไม่ทำโต๊ะคราฟแบบนี้
เอ้าไม่ได้นี่ลืมอ่ะ อุ้ยอุ้ยน้ำน้ำน้ำ
อะไรอะ
โอ้เกือบไปละ
อะไรอะไร
จะเอาจะเอาบล็อกนี้วางข้างบนวางไงอ่ะเนี่ย วางให้หน่อย
ฮะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
วางอะไร อ๋ออยู่นี่ละ
วางไว้ข้างบนน้ำอ่ะ อ๋อโอเค
เออ แล้วก็มาพรวนดินด้วยฮะ
นี่จะเป็นการปลูกฟักทองไว้ข้างๆแม่น้ำ
ใช่เหรอทำไมไม่ไม่ทำฝาปักตองไปเลย เพราะมันจะปลูกมั่วนะ
อ้าว พี่ปลูกไม่เป็นอ่ะปลูกไปปะ
เป็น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 
ปลูกให้หน่อยดิ
อ่า ทำตรงไหนดีแต่อย่างแรกเราต้องไปนอนก่อน
เออนอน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 ลืมเลย
ไปนอนไปนอนไปนอน
อุ๊ยเสียงซอมบี้
ตายตายแล้วตายแล้วตายตายตายแล้วตายแล้ว
ไปด้วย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 เพราะทองต้องปลูกข้ามน้ำเหรอ
อือ ไม่ไม่ไม่คือแบบมันจะแบบเป็นรูปสวยไง คือ
อ๋อวางไหมวางอันนี้ไหม
อ่าวางก็ได้แล้วแต่ คือมันจะไม่ได้ เราต้องขยับไปใช่ไหม ช่างมันเถอะ เราทำฝั่งเดียวก็ได้
ฮะ
ไม่คือกว่าเออเราก็จะปลูกอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะมีพืชขึ้นมาใช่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 
อ๋อ
ลืมลืมลืม พอฟักทองอ่ะคือคือมันจะ
อ่ะทำให้ อุดไว้
สมมุติว่าเราปลูกอย่างนี้ใช่ไหม
อือฮึ
อ่ามันก็จะตรวจแล้วว่าตรงข้ามเนี่ยมันมีดินกี่บล็อกอ่าสมมุติว่ามาฝั่งนี้ตรงนี้มันเป็นไม้ใช่ไหมเออมันก็ไม่สามารถขึ้นได้
ไหน อ๋อ
มันจะออกข้างนี้ อ่าถ้ามันออกข้างข้างข้างตรงนี้
อ๋อ ถ้าเราปลูกตรงนี้มันก็จะออกทางนี้ถูกไหม
ใช่คือมันก็จะตรวจจับ
งั้นเราตรงนี้เราก็จะต้องวางไม้ไว้เพื่อหลอกมันถูกปะ
ไม่ไม่ไม่เออใช่ตรงนี้วางไม้ก็ได้แต่ถ้าตรงเนี้ยมันชนแปลงใช่ไหมเราปลูกพืชไว้ใช่ป่ะ เออมันก็จะไม่มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้เพราะมันเขียนว่าเอ้ยมันมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ว่ะมันก็เลยมาออกฝั่งนี้ปุ๊บโอเคประมาณนี้
อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ
ใช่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 
เอาขาดไปรูนึงอ่ะ อ่ะ
อ่ะไม่ใช่ไม่
แก้ปัญหา
อะไรครับนี่
แล้วค่อยทุบออกใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
อ่า เราต้องขาดอะไรวะ วันนี้แล้วกัน วันนี้แล้วกันแล้วกัน
อือฮึ
ได้เลย
ตอนนี้คือแบบอยากสร้างบ้านเพิ่มเติมมาก อยากสร้างบ้านโอ้อะทำไมทำไมต้องพูดคำว่าเพิ่มเติมด้วย
เพิ่มเติม กรุณาเรียนรู้เพิ่มเติม
เออพูดคำว่าเพิ่มเติมบ่อยมาก
บล็อก
เออการเรียนรู้เพิ่มเติมคือการบล็อก
ใช่ใช่แล้ว
เราไม่อยากโดนเรียนรู้เพิ่มเติม
ใช่
พี่ขอตัวไปสร้างบ้านอยู่ตรง ตรงไหนดี
เราไม่ลงถ้ำกันก่อนเหรอ
อยู่แถวแถวนี้ได้ไหม
เราไม่ลงถ้ำกันก่อนเหรอ
มุมนี้ได้ไหม
ได้
ยังไม่อยากลงอยากช่างบ้านหน่อยอ่ะอยากสร้างบ้านนิดนึงอ่ะได้ไหมอ่ะ
เราไม่ลงถ้ำกันก่อนเหรอ ใช่ สร้างบ้านอย่างนี้เลยเหรอ สร้างบ้านใหม่จัง
นะ
อ่าได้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 
นิดเดียวสร้างเล็กๆสร้างเล็ก
ได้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  อ่าระหว่างนี้เราก็ทำอะไรกันดี เราก็จะมาดู
ๆสร้างบ้านการสร้างบ้าน
เราก็จะมาดูแม่สาวน้อยสร้างบ้าน
ถ้าเรา เราได้ทรัพยากรจากต้นไม้มาไง
อ๋อเราเดี๋ยวผมมาสร้างหลังใหม่ได้ไหม
อือฮึ
น่าจะกินเวลาไปสักวันหนึ่งไอ
โอ้ยสามร้อยหกสิบห้าวันอยู่กันเป็นปี
ใช่ไหม เราก็จะมาดูแม่สาวน้อย
ๆใช่ไม่ต้องกลัวเลย
เราก็จะมาดูแม่สาวน้อยสร้างบ้านกันนะฮะโห ดูบ้านเขาสิ
เออ ยังยังใจเย็น แป๊บหนึ่ง ก็ต้องใช้สติในการมองนิดนึง
Two thousand years later.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราไปเก็บเกี่ยวต้นข้าวกันนะมา
นี่เก็บเกี่ยวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยดูบ้านพี่ดิ
มันก็จะตั้งเด่นสง่า อยู่ตรงนู้นกันนะฮะทุกคน ได้มีการเพิ่มปุ่มกันได้ ว้าว
เอ้ยได้อยู่เนี่ย
ได้อยู่
บ้านของเราเนี่ย นอนกันดีกว่า
นอนเนี่ย
อืมมันมืดแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
นอนห้องใต้หลังคา
นี่ เขาไปหลังคา
ที่นอนก็สีชมพู ชุดก็สีชมพู
ยอมแพ้เกิน
นี่นี่นี่
อินเตอร์เอก
แบบตรงนี้คือแบบมันมืดมากอะ
ไป โอเค เอาอันนี้ โอเคครับทุกคน ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ย นี่มันทำไมมันโล่งจังวะตรงนี้
โอเคทุกคน
อ๋อต้องวางไม้เพิ่ม
นี่นะฮะก็คือบ้านของคุณทรายนะครับผม คุณทรายทอง
ใช่
บ้านทรายทองนี่เอง
ใจเย็น เราไม่ใช่นางเอก
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ซอมบี้วิลเลเจอร์
ใช่เหรออยู่ไหนอยู่ไหน
โดนเผาต่อหน้าต่อตาเลย เนี่ย โดนเผาต่อหน้าต่อตา
ช่าง เรามีหมู่บ้านนี่นะ ใช่ไหม เรามีบ้านนี่ไหมฮะ
อืม
เราไม่ต้องไปงอแต่มันก็มี achievement ไอ้ achievement ที่มันให้เราไปทำอยู่นี่ใช่ไหม ถ้าจะไม่ผิด
ทำอะไรอ่ะ
การรักษาซอมบี้
อ๋อ มันไม่มีแอปเปิลทองนี่
ไอ้คามได้แอปเปิลทองคามได้อยู่
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าแอปเปิล enchant มัน enchant ไม่ได้เฉยๆเนาะ
ใช่แอปเปิลทองชาไม่ไม่สามารถคามได้อยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนมันคามได้แต่ตอนนี้มันคามไม่ได้
อือฮึ
ไอ้มันไม่มีอ่ะ อยู่ไหนนะ
อืมพื้นบ้านสีขาวก็สวยดีเนาะ
มันไม่น่ามีมั้ง ชัวร์ โอเคมันไม่น่ามี นี่นะฮะเราก็จะมาชมบ้านคุณจะทรายกันต่อ โอ้ my god
อ้าวบ้านแกไม่สร้างเหรอเดี๋ยวค่อยสร้างเหรอ
ยังยังยังเดี๋ยวค่อยสร้างสร้างหลังใหม่ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในถ้ำแบบ ชั่วคราวชั่วคราวชั่วคราว
ชั่วคราว ชั่วคราวนะฮะ
เราจะไม่อยู่จนถึงสามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะทุกคน อ่ะ what
อ้าว
โอเคโอเค
เยี่ยม
อ้าว ประตูหาย
ทางมันไกลไปปะเนี่ยมาถึงตรงนี้เลย
ประตูหายประตูหาย
ก็ความงดงามอ้าวประตูหายไปไหนอะ
ประตูหาย หายเฉย มันก็โอเค มันก็โอเคนะ นี่ครับก็จะเริ่มเลาะข้างๆบ้านของเขากันแล้วนะครับคุณชาย โอ้ my god
นี่เดี๋ยวจะเอาไอ้นี่ เอาคารุวะคารุวะ
คันรั้วนะฮะ คันรั้วเขาเรียกว่ารั้วหรือเปล่า
คารุวะ
ตรงไหนวะเนี่ยคันรั้ว
ใช่
ทำบ้านที่ไหนวะเนี่ย
<laughs> บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาหุงช่วยหา อะไรครับเนี่ย
เราเราเกิดไม่ทันนะครับเพลงนี้เราจะไม่
อ๋อ
เราจะไม่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับเขานะฮะ
<laughs>
ผมว่าแล้วเราต้องขยายฟาร์มข้าวเยอะกว่านี้แล้วล่ะ
เดี๋ยวไปช่วย สร้างรั้วหน้าบ้านกัน สวย
โดยละโดยการที่แบบเราจะตัดต้นไม้แถวนี้กันไปนะฮะ
ๆสวยไหมหน้าบ้าน
ใครได้อยู่ คันรั้วว่างั้นนี่นี่เองนะฮะคือคันรั้ว รั้วบ้านแหละ
ใช่ค่ะรั้ว
มันไม่ใช่คันรั้วหรอกมันเป็นรั้วบ้านดีๆเนี่ย
โนค่ะคารั้วค่ะ
คนยุคไหนท่านผู้ชม
คารั้วคือคารั้ว
ทุกท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คารั้วมันคือคารั้ว
มันคือรั้วบ้านพี่
บ้าน บ้านพี่เรียกคารั้ว
ไอ้ว่าผมเรียกรั้ว
บ้านพี่เรียกคารั้ว
จบแล้ว
คารั้ว
อะไรเขาเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมโหวยกันดีกว่าไอ้เอางี้เลย
คารั้วใครคารั้วกดหนึ่งค่ะ
ใครใครไม่คันรั้วก็กดหนึ่ง
อ้าว
<laughs> ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ไอ้นี่ไง บ้านต้องมีรั้ว บ้านต้องมีประตูดิ
นี่ไง รั้วไม้ ไม่เอาใหญ่ไป โลก
เราเป็นไง
ไหมเราควรจะวางบล็อกใบไม้ไหมเว้นหนึ่งเว้นหนึ่ง
ไม่ทราบครับ
วางบล็อกใบไม้ดีไหม
เราจะให้คำแนะนำเขาอย่างไรดี
ดูดิวางอย่างนี้ดีไหม
แบบไหน
เนี่ย
ระวังซอมบี้เข้าบ้านนะว่าอย่างนั้น
โอ้ยรู้แล้ว
Two thousand years later.
ไอ้บล็อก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  slab นี่มันต้องวางไอ้บล็อก barrier เนี่ยไอ้เนี่ยอ๋อได้แล้วทำได้แล้ว
บาเรล บาเรล
เออ barrel ทำได้แล้ว
เออ สมมุติว่าเคอรี่เข้ามาส่งเสร็จปุ๊บ ของมาส่งแล้วครับแล้วเราเอาของไว้ไว้ตู้นี่ ไว้ แล้วก็ปิดไว้ปุ๊บ เออมานี้ นี่นะฮะโห ดูบ้านเขาสิ บ้านเขาช่างมืดเหลือเกิน
ขอปักไฟกันลืม
เคยประมาณนี้
ได้อยู่ไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้อยู่ไหม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้ใช้เป็นอันนี้ดีกว่าไหม
อะไร
อ่าเป็นโคมไฟ ทำเป็นปะ
ทำอะไรอ่ะ
โคมไฟ โคมไฟพิเศษนี่
เฮ้ยพับไงอ่ะ
อ่าใช้ iron nugget แล้วก็กับท็อต
เสียงเบามากเลยนะเร่งเสียงหน่อย
ใช่เหรอ เออ
เออ
ใช้ iron nugget แล้วก็ใช้ท็อตครับผม เอาเอาเหล็กอะไปต่อกันต่อ
เสียงเบาเสียงเบา ทำให้เป็นนักเก็ตใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
แล้วก็เอาท็อตวางตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบด้วย iron nugget
อ๋อ
ได้ไหม
โอเค
แต่มันก็จะเปลืองเหล็กอะนะ
จะไว้ตรงนี้
เฉ
โอ้ มากลับปิดคลิปก่อน
โอเคโอเค
อย่างนี้ดิ อยู่หน้าบ้านพี่
เช็คเช็คไม่
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ เอ้ย ขอดูวันแป๊บหนึ่ง เฮ้ย วันที่สิบแล้วว่า
เฮ้ยอันนี้สิบแล้วเหรอ
โอเคเอาไหม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาสู่ถึงวันที่ สิบแล้ว โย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 
เย้
จับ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  แล้วเราก็ได้อะไรบ้าง เราไปสรุปของวันนี้กันดีกว่าไหม เดินดูอะ
เอ่อวันนี้ก่อน
เราก็ได้บ้านหลังนี้ไงทุกคน
ใช
น่ารักว่าบ้านขอ่งทรายเอง ส่วนกีตาร์ไม่ได้สร้างบ้าน <laughs> แล้วเราก็มีฟาร์มข้าว ฟาร์มมันสำปะหลัง แล้วเราก็มีฟาร์มฟักทอง ซึ่งยังแบบว่าน้องยังโตไม่เต็มที่นะ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน
ใช่
นี่เราก็มีฟาร์มอ้อย ซึ่งก็ยังไม่เสร็จอะไรเลยนะคะ ก็ ยังไงเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
อี พี หน้านะคะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย